ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ โอเคครับกลับมากับ Outlast อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาต่อนะครับหลังจากที่เราได้ฆ่าด็อกเตอร์ตูดแข็ง <laughs> ด็อกเตอร์ตูดแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโน้ตอะไรขึ้นวะ เนี่ย Doctor of ไม่ step หนึ่งมีเขียน step ด้วยนะ step อะไรที่อะไรนะครับโอเค เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีถ่าน มีถ่านไหม โอเค ครับวันนี้เราก็จะต่อ สักพักหนึ่งนะครับ เล่นต่อนะหลังจากที่เราโดนด็อกเตอร์นะครับหยิบกรรไกรจากโถเยี่ยว <laughs> ตัดนิ้วโอ้โหดูครับดูนิ้วฮะ นิ้วนี่หายไปเลยอ่ะไหนวะมือไม่เห็นก่อนเลย นะหลังจากโดนเอากรรไกรนะครับกรรไกรเน่าๆนะครับตัดนิ้วนะปิดประตู ปิดเลยนะฮะ เราขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับมาเช็คดูว่ามีอะไรหรือเปล่า เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับเจ๋งเยี่ยมก็ใช้ได้อยู่นะ ต้องรีบไปนะครับตอนนี้ถ่านเหลือน้อยเหลือเกินครับเหลือสามก้อนนะครับ เปิดได้เปล่า โอเคเปิดไม่ได้ครับเราต้องค้นทุกประตูนะครับก่อนที่จะไปไหนมาไหนเนี่ย เข้าไปเย้ถ่าน โดไป เฮ้ยอะไรอะอะไรอะมีถ่านเนาะมีถ่านอีกเหรอ อะไรวะเมื่อกี้เห็นอะไรกระพริบกระพริบหรือจะคิดไปเอง กระตุกกระตุก โอเค เข้ามาในนี้นะครับเปิดดูไม่มีอะไร มีถ่านไหมมีถ่านไหม ไม่มีนะครับเราต้องเปิดประตูแล้ว โห <coughs> แล้วห้องมันจะมืดอย่างนี้ตลอดไหมเนี่ย เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะครับ โอเค save แล้วต้องมีอะไรแน่นอนครับจังหวะนี้ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าอย่าบอกว่ามีอะนะครับเรา ขออนุญาตวิ่งนะครับไม่ขอเดินแล้วกันนะครับ
Thank God you survived. I feared that second maniac would carve you up like the others.
ฮะ
Meet me outside. We're close now.
Father มาตินอ้าว ตาม Father มาตินไปเหรอเนี่ย โอเคครับได้ครับ แต่ก่อนตามไปครับด็อกเตอร์ขอค้นก่อนครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า ปึ๊บ มีอะไรปะเนี่ยไม่มีมีกล้องถ่ายรูปด้วยเก็บได้ไหมเนี่ยอยากได้กล้องถ่ายรูป เพราะมันต้องมีแขนอะไรมาเผาไว้ตรงนี้ด้วยวะเนี่ย โอเค โอ้ยเสียงรถโน นู่นเสียงรถดังเสียงรถมันดังนะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะ เมื่อกี้บาทหลวงมาร์ตินเดินมาตรงนี้ป่าวะบาทหลวงมาร์ตินเดินมานี้ เราเดินมาดูก่อนนะ ขอประทานโทษนะครับเมื่อกี้มีเสียงรถผ่านไปด้วยนะครับ อุ้ย เมื่อกี้บาทหลวงมานี่ โอเค ดูตามถังดูตามอะไรก่อนเผื่อมีอะไรให้ ปิด มีอะไรให้ไหมเนี่ยโอ้ยถ่านไฟฉาย โจดเลยโจดมีให้ปีนเลยไหมครับเนี่ย ไม่มีลงท่อก็ไม่มีโอ้โหบาทหลวงแล้วจะให้ผมไปไงอะบาทหลวง ตายแล้ว ตายแล้วบาทหลวง ให้ไปไงเนี่ย ไปไม่ได้นะฮะไม่มีทางนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาที่เดิม ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ ขึ้นมาวันนี้นะครับ โอ้โหไม่ได้ดูทางครับ โอเคเซฟแล้ว ไฟไหม้นะครับมีอะไรหรือเปล่า โอ้ ไปไงเนี่ย จะไปไงเนี่ย เดี๋ยวอู้ร้อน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  เดี๋ยวช้าๆครับช้าๆ
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us.
สติ เต็ม บอยดับไฟอ่ะมึงอยู่ในห้องอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยกูยัง
Used
อยู่ไม่ได้เลย
into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
ไปแล้วครับทางไหน ทางนี้หรือ เปล่านั่ง
So let it burn.
โอเค
Burn the whole goddamn thing down.
มีถ่านอะไรไหมฮะมีถ่านในนี้ไหมฮะคงจะไม่มีหรอกนะครับ
What
โอเคไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกเนี่ยโดนตัดนะครับนิ้วนางมือซ้ายออกไปนะ ข้างนอกเมื่อไหร่จะได้ออกไปข้างนอกที่สู่โลกสว่างเอาเปิดไม่ได้นะว่าลืมไป นะครับปิดให้ก่อน ใจดีนะครับไม่ต้องมาพูดว่าทำไมถึงใจดี เฮ้ย โอเคจำไว้นะครับมีอะไรวิ่งมาตรงนี้ จำไว้แน่จำไว้ โอเคเราเดินหาของก่อนครับ มีอะไรให้หรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าดนตรีอะไรหรือดนตรีอะไรหรือมีแฟ้มด้วย เก็บแฟ้มมา มีถ่านอะไรไหม มีตัวอะไรมาหรือเปล่า ไม่มีนะโอเคนะ แน่ใจนะเปิดดูก่อนโอเค เยี่ยม เดี๋ยวขยับเก้าอี้นะครับโอเค เยี่ยมก็ใช้ได้อยู่ เสียวว่ะเดี๋ยวนะ reload ก่อน reload ดิ โอ้ยมีอะไรเปล่าไม่มีมีให้สามารถหลบหลังเตียงได้ ตรงเนี้ย โอ้โหกดแน่นอนเลยอะสตรีทเต็มอะไรเนี่ย มีตัวอะไรเปล่า ต้องกดมั้งโอเคกดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรากดแล้วแอบตรงไหนดิแอบในล็อกเกอร์แหละ กดครับ ฮะเดี๋ยว สวิตช์สองตัวอีกแล้วสินะ ปัญหาผมเกิดขึ้นตลอดครับเฮ้ยกดผิดอ้าว หมดเลยแบตเตอรี่กู กดผิดอ่ะ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ยเดินมา เอ้ยมันเดินมามันตบแล้วไปไม่ได้ทางตันเอาไปได้เลย ไปแล้วครับจังหวะนี้วิ่งครับไม่สนใจใครครับไม่สนใจชาวบ้านทั้งนั้นครับ ออกมาครับเข้าไปสู่แสงสว่างครับ เข้าไปได้หรือเปล่าเข้าได้ครับรีบครับตอนนี้รีบเลยฮะเดี๋ยวมันเอามือล้วงครับ โอเคนะครับ แค่นี้มันก็มาไม่ได้แล้วจริงก็เปล่าวะ เดี๋ยวแม่งรู้ดีอีกนะครับ เอาเป็นว่าเราเปิดประตูไว้นะฮะเพราะเดี๋ยวถ้ามีอะไรขึ้นมาจะได้รู้
Did you bring your ducky?
อ๋อ เฮ้ยทำอะไร จะบอกว่าทำความสะอาดร่างกายเหรอ โอเคมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า
No complaining anymore. We have to wash every little.
โอเคเปิดแล้วอันหนึ่งนะ เปิดแล้วอันหนึ่งนะโอเคนะอย่ามานะ เยี่ยม เฮ้ยติดปัญหาอยู่ตรงที่อีหานี่ฮะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เฮ้ยมันเดินมานี่นี่ว่ะ ชิบหายชิบหายรอช่องกลับมาก่อนครับ รอช่องกลับมาก่อนแน่เข้ามาไม่ได้ดิ เฮ้ยไม่ได้เข้า เป็นไงล่ะเข้ามาไม่ได้ดิเดี๋ยวขอดูแบบเซฟหน่อยครับ ชื่นใจ ตูดตูดตูด เอาไปทีเหอะอย่าเดินขวานะน้อง หน้าหนาแล้วทำไมมันต้องหันกลับมาเนี่ยวะ โหดูหน้าตามันเนี่ย หรือเป็นเพราะเราอยู่แถวนี้วะมันเลยไม่ไปอ๋อไม่ใช่ โอเค กดผิดอ่ะ อุ้ยไม่เห็นไม่เห็น เห็นปะวะอ๋อมันคงไม่เห็นนะ สัตว์ปิดดังๆ กลัวไม่รู้ฮะ แล้วปิดดังอย่างนี้มันก็มาดิวะ ฟังเสียงก่อนฮะ โอ้ยรถไอติมมาอีก ไม่ได้เปิดมาแล้วเจอนะเปิดมาเจอนี่เฮเลย อุ้ยเหี้ยนั่นไงโอ้โหใจเอ๋ไอ้สัตว์เบบีโอ้ยต่อยกูเว้ย เหี้ย สัตว์ดอกเว้ย โอ้ยจังไร จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนคุริมะกุตู เกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เดินไปนะอย่าเดินมานะเดินไปนะอย่าเดินนะ กูอย่าเดินมานะ ไอ้เหี้ยห้องนี้เนี่ยว่ะ นี่มันห้องเดิมไปแล้ว ยังไงมันก็เห็นกูกูรู้แต่มันต้องมีเรื่องเสียง กดได้ยัง กดไม่ได้ ชีพหายเลย แล้วอีกอันมันอยู่ตรงไหนอะ อยู่ในนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองกลับมาดูก่อนนะเผื่อมันอาจจะอยู่ในนี้ โดนตบแทนตัวละครนี่ ความรู้สึกนะความรู้สึก โอ้โหกดผิดถ่านหมดแล้วเนี่ย หมดจริงๆนะครับเนี่ย เปิดดิโอ้โหตรงนี้ก็ยัง โอ้โห บาทหลวงมึงให้กูมาทำไมเนี่ยชีวิตกูแทบจะล่มจมเพราะมึงนะ โอ้โห ก็รู้สึกว่าเหมือน frame rate จะตกอยู่นะ ดูดิ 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 ห้องไหนวะห้องนี้หรือเปล่า ห้องนี้มันห้องอะไร ห้องนี้นี่ห้องอะไรเข้าไปยังไม่เข้าไปเลยนี่ว่า มายังวะ จ้าเอ๋โอ้โหพอดีเลยไม่จ้าเอ๋พอดีเลยจ้าเอ๋ baby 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 เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปรีบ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 เดี๋ยวมันคว้าเดี๋ยวมันคว้าเร็วๆ โอ้โห มาไม่ได้สินะ แทบตาย ช็อกอีกแล้วฮะ อย่าบอกว่ามันจะตามเข้ามา มันตีอะไรหรือ ได้เสียงแห่แห่อยู่ตรงไหนเนี่ยอย่าไปแห่แถวนี้พี่ไม่ชอบ โอ้ยปิดประตูก่อนครับปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เฮ้ยปิดดิไม่ได้เปิด หรือว่าเราต้องกลับไปห้องพี่อ้วนจริงๆอะเมื่อกี้เราต้องเดิน โอ้โห ว่ามึงยืนรออย่างเงี้ยอย่าให้กูเล่นเลยเชื่อกูเหอะนะ ดูดิ ห้องหน้าไปยังมีห้องข้างหน้าหรือเปล่า โอ้โหมันไม่ไปด้วยอะ ทำไงดีวะ กี้เปิดประตูมาจะเอ๋เจอหน้าโอ้โหจะเอ๋เบบี้เลย ไปดีหรือเปล่า มันไม่ยอมเดินไปเลยอะครับท่านผู้ชมอะ ดูนิ้วครับนิ้วก้อยขวาขาดนะครับ นี่นิ้วชี้มือขวาขาดเฮ้ยนี่มันโคนอะไรวะ จบ มันไม่ไปอ่ะทำไมมันไม่ไปอ่ะ ไปเองก็ได้ เปิดไงวะมีขวานให้สักอันหนึ่งนี่คือจะจามประตู นี่ฝนตกจริงวะเนี่ย ฝนตกมันเหมือนไอ้นี่เลยอะไรนะ ปรสิต มันไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันไม่ไป แม่งบั๊กเปล่าวะ โอเคครับงั้นเราต้องไปของเราด้วย เย้ ไปแล้ว เฮ้ยแต่ว่าแม่งบั๊กแน่เลยผมว่า เฮ้ยเสียงมาจากข้างหลังครับท่านผู้ชมละ อ้าวเฮ้ยไม่ได้ปิดเปิดอู้ โดนทุบอีกทีตายยา ห้องนี้ไปแล้วไม่ไปแล้วต้องไปอีกห้องนึง ต้องไปอีกห้องนึง หายแล้วแม่งวิ่งติดแล้วเกินนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยทำไงดีจะวิ่งวนอีกสองรอบไหมฮะ เปิดห้องครับ ปิด แม่งเปิดประตูไม่เป็นมันต้องพังเข้ามา เฮ้ยเจอวาล์วแล้วเจอวาล์วแล้วเปิด หลบหลบ นั่นไง โอ้ เดี๋ยวดูน้ำแป๊บฮะ เดินมายังวะ เสียงมาอยู่แล้วใกล้ฮะ จะออกไปดีไหมจะออกไปดีไหมไม่ดีหรอกเดี๋ยวรอให้เสียงเริ่มเงียบไปนิดนึงฮะ เฮ้ยมันเดินเข้ามา มันเดินเข้ามาครับมันเดินเข้ามา ทำไงดีทำไงตอนนี้เสียงผมอาจจะเปลี่ยนนะผมว่าผมอมน้ำแข็งไว้ข้าง อุ้ยอุ้ย อุ้ย เชื่อไหมครับว่ามันเข้ามาแล้ว ไปหรือยังไปหรือยัง เสียวว่ะหรือจะอยู่อีกนี่ตั้ง5 นาทีไม่ได้ไม่ได้ นานครับนานนานคนดูไม่ชอบ ไปละงั้นออกเลย เปิดแล้วนะ ดูแม่งเดินมาพอดีเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ตันเขาอยู่ไร วิ่งกลับมาที่เดิมครับ เอาซอกก่อน เอาซอกก่อนค่อยว่ากัน อย่าบอกมันยืนรอที่เดิมอ่ะไม่ได้ไม่เอาไม่ดีไม่สวยไม่งามไม่รอไม่เท่ มันเดินมามองเว้ย แล้วตบหัวเกียร์หลอกไป ไปเลย อ้าวแย่เหรอจะยืนรอกูเหรอไม่ดีมั้ง เยี่ยมไอ้หนู มันได้อย่างนี้สิ เดี๋ยวเดินมานะ เดินกลับมาครับ เราต้องไปห้องที่ไฟไหม้แน่นอนเลยแน่นอนตอนนี้ ไปแล้วครับไปหาบาทหลวงก่อน บาทหลวงจ้าบาทหลวงอยู่ไหน อุ้ย frame rate ตก frame rate ตก โอ้ เดี๋ยวไปปิดประตูก่อนฮะเพื่อความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินฮะ พอเรามีอะไรไอ้อ้วนจะได้พังเข้ามาอุ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อย่าโอ้โหข่วยกูก็หลอนมาพอแล้วผัก อุ้ยอย่าตื้บกู เฮ้ยแม่งวิ่งจะรู้กระแพง <laughs> ตกใจโอ้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราดูในห้องนี้ก่อนนะครับสำรวจนะ นี่คือศพมนุษย์นะครับที่โดนหั่นเละนะครับ เราต้องถ่ายไว้จะได้รู้นะครับว่า ที่นี้น่ากลัวแค่ไหน ตรงนี้ปะวะที่เราโดนต่อยขึ้นมา เฮ้ย นี่ไงเรารอดแล้ว อุ้ยเฮียตกใจซับอย่าพางี้ดิ เสียงอะไรวะ เสียงเฮียอะไรวอลเลเดอร์ป่าวอ่ะเห็นมันบอกมันทดลองเฮียของแม่ง โอ้โห โอ้โห save เลยงั้นเดี๋ยวขอ cut ก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆแม่งแบบหลอนเลย ขอ cut ก่อนนะครับบ๊ายบาย